สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องแนมะ่ปินน้องเที่ยวเดี๋ยวมืนน้อนี้น้องปินจีไปปลูกพักไปปลูกพักฮ็ดสวนพักน้องพี่น้องเนื่องจากว่าสีคอดน้องแล้วก็เลยเฝ้าปลูกพักไว้กินตอนนี้น้องปินก็กา้าพักไว้เรียบร้อยแล้วน้องปินเอาขี้มันแล้วก็ขี้หมูเอาขี้หมูอยู่คข้อกหมูที่ใหญ่เอาเอาหมูออกไปแล้วเนาะเอาหมูออกไปไว้ท้ายสวน ็ลเลยเอาขี่หมูยี่นี่ตักมาผสมกันกับขี่มันแล้วน้องปีนเสียเอาไปปลูกน้องเที่ยวออยิ้ใต้พูนไปเล่นหมูกับพ่อไปเปิดน้ําที่ไว้ไปเปิดน้ปปดนําใส่คอกหมูว่าเป็นน้ําสีท่วมัด่งหมูน้องเที่ยวกําลังดือ้อกําลังเว่ายากเุยนะมาแล้วแล้วกำลังเวายากไปเปิดน้้ำไว้ใส่คอกหมูไว้พอไปลงไปเบิง้งวาสน น้ำเกือเต็มอคอกหมูขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยไปเฮ็ดงั่งมาบอกป้ากับลุงด้วยผู <laughs> ้ดใดเป็นคนเปิดน้ำไวนะ้น่ะฮะสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะผู <laughs> ้ดใดไปเปิดน้ำไวเราไม่เปิดเ <laughs> อ้ยบร,ร,บราไม่เปิดแล้วว่าหมูน้อยเกือบ <c oughs> ต ไปเปิดน้ำไว้น้ำไอสีท่วมดังหมูละพ่อดีแต่พ่อไปบ่งก้อนเห็นบัานมาซช่ละน้ำกระเบิดแล้วก็หมูก็ตายตายป้าไปพักปะมอนีมอนีแม่ได้ใหญ่ขี้หมูมาขี้หมูกับขี้มันเนาะผสมกันแล้วก็ไปใช่ดินที่แปลงพักเบ้านี่คนขคุดไว้ให้อันนี้เป็นขี้มันเนาะ ขี้มันแล้วก็มีขี้หมูขี้หมูผสมกันไปใส่แปลงพักอยู่ทางหน้าอันนี้จะเป็นเม็ดพักที่น้องปิน้นก้าไบบางดูนนี้ก้าว้แล้วก็ขาดแต่เห็ดเวียกพี่น้องขาดได้แพ็คของเอาไปส่งของก้าวบเม็ดพักกาดว้จนว่ามันเซียนขึ้นดอกให้แล้วเดี๋ยวสาวอารงดิน อันนี้ก็สิเป็นผักบุ้งเป็นผักบุ้งแล้วก็มีอย่างนี้นีพน่พักหอมป้อมนี่นะมีผักหอมป้อมอันนี้สิเป็นผักสลัดผักสลัดนี่ยังบ่ทันได้ต้องไงอันนั้นไว้ก่อนปอไปนนนี๋ยวเขาไปเบิ่งแปลงผักไม่เอานาแก่ทั้งเครื่องแก้ใส่อย่างก็อ,อ้อนเป็นล<ร>่ะพังเป็นล่ะรถจักรยานนะ่ปะ โู่ไปแม่มาแข่งกันว่าว่าใครจะเป็นคนแรกลมบอมีเดี๋ยวแม่ไปเติมลมให้เอาเอาๆอเอา,เอานชเบ่งทางหน้าพี่น้องแปลงเบิร์ดแล้วแนมมาคือเห็นเบิดเลยนะ นวดมะฮุงอ่ะก็โอ้ยหสอ่อนไปเห็นยี่ตลาดไปเห็นพระเจ้าขายนวดน้อยน้อยหนึน่งชาวบ้านมาสัน่นไปเร็ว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 เ,วเปิดน้ำหดผักเด้อไ,ไปจอดจัก,กรยานไว้ไปเปิดน้ำหดผักให้แม่เดี๋ยวแม่สีเห็ดแปรงผักสองแปรงนี้น้องปิ้นว่านเรียบร้อยแล้ว พักกาศดขึ้นแล้วยังไม่ได้หดน้ำมันส่องแปลงนี้ขึ้นแล้ววะสิปุูกมักทั่วพอมือน,นี้ปุูกมักทั่วแล้วก็บ้านพักพร้อมหัวได้ไหมระวังได้ขุยมดแดงได้หันมดแดงได้หันหันละมดแดงพักหอมลาบ อม่น่ามไเดี๋<ม>ยวม,มันก็เลยหอ,อมลาบน้องปิ้นหาก็เอาขี้ดินแล้วก็หาเอาที่ใกล้ใส่มันก็เลยกำลังงามหดให้มันเปียกก้อนหดตัวนี้ให้มันเปียกก้อนนันแหลกฮดพักแน่อยเอาไส้ไปไส้มาซื้อๆอ,อันนี้เฟรนพักกระเพราักระเพรานี่งามครับ หดใส่พีนั่นแหละกระยังอ้อมไปทางหุ่นตลกไปทางพุ่นช <c oughs> ื่อไก่มดแดงเด้วบ้างพักหัวเสือหัวเสือหรือหเสือหัวเสืออ้อ,อ,อนงามครับมีแต่ยอดอ้อนอ้อนงามๆแต่ว่าน้องฟินนำบ่มากคิวบ่านี่คนเพิ่นมากิน กระปุลกับเกียวเดี๋ยวน้องพี่จะไปไออันนี้ป่ะนี่มักเพชรเฮาออกง่อยแล้วตัวน,นี้เพียวมักเพชรอันนี้นี่นี่เนี่ยออกมากแล้วมัก,มกพีกอันนี้สิเป็นมากไอนนดีได้หนึ่เป็นมากดีแล้วค่ะเป็น เป็นมะพริเคือบอกขอเขาเจ้าเอิญนะนี่นี่น้องเป็นอยากไ้แต่โดนล้วต้นมักเพ็รอย่งสิมันสิเป็นเครือขึ้นสูงๆเดีลยมากมันสีดกนดน้ำให้แม่ได้จนี่ผักกับลูงสวนพักของเฮาเนะ ก็จะมีกะหจ,จะปลูก,กมมและกะลไ้ผม้งลไม้ผลไม้ผลไ้งลไม้ลมลัก้ลมลม้ลมู้มลม้ผลม้ม้อลี้ม้ลลมลไ <c oughs> น้้ลลม้ผแ้ล,แลม้ลม้ผ้ำล้้ โอเควานเลยเราจะเบิ้งไหวานมาเบิงบ้งมีดาเบิงบ้งมีดมันไกลๆน,นี่นี่ปักกระดุงอันนี้เป็นเม็ดพังหอมป้อมทีแม่ปิ้นเพาะไว้แล้วเพาะไว้มันแตกขนะึ้นแล้วเนาะนี่ปัมเดี๋ยวแมสซิบาล์นมัหนี้ไปจับกล้องไปไกลๆเด้อโอเคเฮ้ย <Okay. S 2> <Okay. S 3> ปักกับลุมเมล็ดมันก็นจะ,จะแตกต่างเหมือนเมล็ดหัวหอมแม่นอนแม่น กระตั้งกันแล้เนาะอันนี้หอมกลมเากตักุกั้ปกร้กเห็นบ่นี่เม็ดเมดมันนี่เล็ดนี่เมล็ดเล็ดกะมันกระจาะงอกขึ้นไวเลยนะแม่มันทาานะมันก็งอกขึ้นไวมันกได้กินไวขันทาว่าเลยมันก็โบค่อยขึ้น ต้อองกกา่นให้มันน,นี่ปากับลุงเห็นบ่ที่มันจะมีเมล็ดสีแดงเป็นจุดๆปากับลุงกะอาบอเห็นหรือจะเห็นจะได้ผมแล้วก็สีหดน้ำมนี่ปลากระกลุงจับขึ้นมาจับกล้องขึ้นมาหินี่แม่ขุดมองนั่นไหมมันนั่นแหละ เชี่ยเียให้ที่ดินทผจังน้อยเนาะบงกองไม่ไทยไทยคิดอ่บ้งกองมีปักกับลุงกะจำจะเี่ยดินนะเนาะแม่เีดิห้มันมงนอยเพราะว่ามันจะวอขื้นเป็นวาทาเฮ้าบ่เชียดินมีปักกับดุงมองนี่บ่ได้รดผัก มนเดี๋ยวจะเล่ยกับคอยานนตาก้องนะ่ะได้ถ่ายคลิปบวงกร้งกองอ <c oughs> บวงแมมเหมือนตาก้อง <c oughs> อบ้วานง่ายง่ายบางคนเอาบางคนนะคอมเมนต์มาน้องปิ้นนะ่มันคือบอ่ขึ้นวัสันผักหอมปลอมขึ้นายากๆน่คอยปลูกวัสัน เฮาต้องเพาะก่อนนะเพาะใอ้มันขึ้นก่อนถ้าว่าดินเฮาบำรุงพอแล้วมันมีขี้หมูขี้ไก่ขี้งัวขี้ควายอยู่แล้วมันก็สิขึ้นไวเนาะคันบ้านใสแต่ขี้ดินซ,ซื่อมันก็บบขึ้นเล็กน้อยเราต้องเพาะดินเดี๋ยวถ้าเบิงมืออื่นมันก็สิงอกขึ้นเต็มเลย เรียบร้อยแล้วสวนพักน้องปิน่นพวกเรียบร้อยแล้วแต่กล้องหนีแล้วแต่กล้องจกะไป,ปทางไหนว้แปลงปนี้น้องปิ่นสิว้นานพักกาบนะวัานพักกาบแล้วก็แปลงน,นี้สี่เปียนพักบุ้งเปียกพักบุ้งทางนี้มองห้องหน้อยนันไกล้สิสุกแล้วเดี๋ยวให้มันเหลืองจะน้อยเสียวลงมาผม เป็นแปลงพักน้อยที่ลูกพักไว้กินอันนี้ที่เป็นพักหอมป้อมแป้งนี้นะแปลงนี้พักหอมป้อมแป้งนี้ที่เป็นพักกาดน้าเอ็กน้อยแยกไปทั้งไดจากกองเอาเดี๋ยวให้พี่น้องเบิง้งทางนี้ที่เป็นต้นกล้วยต้นกล้วยกำลังงามพี่น้องพักไอพักขาน้องปิ้นหากระเด็ดมัน กระตัดมันเดี๋ยวมันกระโปรงใหม่นะต้นกล้วยกับลังงามอันนี้สี่เป็นกล้วยอันนั้นมนะกล้วยหอมอันนี้สิเป็นอันนี้น้องปิ้นปลูกนะเป็นเพือกพี่น้องเพือกที่แม่ปิน้นแม่น้องปิ้นฝากมาให้นะยู่ลาวนะน้องปิ้นก็นเลยเอามาลงดินนี่ขึ้นแล้วนี่ขึ้นแล้วเห็นสองยอดแล้ว เดี๋ยว้าเบิกมันแตกขึ้นอีกเปลี่ยนเพลคแง่เพอกต้มหวานเนาะเพอกเอาไว้ต้มหวานทั่วแฮ่ทั่วแฮ่ยังไม่ได้มีเวลามาเด็ดไว้เลยุูนะลายคักยังไม่ได้มีเวลามาเด็ดไว้เอาแนวเดี๋ยวมีเม็ดมะกระดมพันมะกระดมเดี๋ยวให้แม่ว่าไอ ให้แม่น้องปินฝากมาให้เดีย๋ยวเสียามาไว้ปลูกอีกเนาะม็ดมะกระดมแล้วน้องปินสิปลูกมะทั่วต่อปะนี่ได้อยูสามแปงมือนี้ได้แปลงน,นั้นแล้วก็แปลงทั้งพุ่นสองแปลงแล้วก็กสิปลูกมะทั่วต่อมะทั่วสิปลูกสซนี่นี่เนาะมองบาง่าน่คนเห็ดให้เฮ็ดค้างให้แล้วอันนี้จะเป็นเครือ มาน้อยนี่เครือมาน้อยนี่ถมแล้วถมอีกเยอะกำลังไงแตกยอดเดี๋ยวกระถมบางเทีน้องที่เอามาดหดน้ามกะดึงลากไปยอดมันหักบรรยากาศตอนแรงยุคของน้องน้าเดี๋ยวพาไปเึิ่งสองคนนั่นสองพ่อลูกนั่นพากันเฮ็ดอย่าง เล่นน้ำหมูอีกคิดไาเอาเต่มหมูขึ้นมาเล่นบอกให้น้องปินไปซื้อขวดนมมาให้มันยืมอ,อย่างไ้ไปซื้อพออาน้ไหมูลอยเงินทองเงอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเขนหนาวอ่ะโอ้ยเดี๋ยวกันเนี่ยมันหนวแล้วพอละละเสียวมันไปนอนนึบออืจะเอามันเปนน็น ไปซื้อขวดนมให้มันสับไปเก่ากันเก่านเดี๋ยวเดี๋ยวมีทองเดี๋ยวมีทองตัวนี้พอแะล้วมันีเซ็ตาเอ้ย่าสิบลายสบาเดี๋ยวเตาเ调คือแนวมันกิดสไ อวนไ่ยพี no ่น like right. right. like no, no no, okay. ้องอวนไปขนาดเลยตอนนี้กอุลุดเนาะกลมอุลุดจะบอมีทวาแช่แรกคัดดีไร่แค่แรกไ้ใจให้จะนอยก่อนปลอยนมปอนขนมยานตะเลนน้ำหมุนเลยคลอดลูกมาเอายังสีเนะเอ้อาบน้ำมายี่สเนาเ็ดน้ำหมูนะเฮ็ดดีครับบนน่ะอาบน้ำเลยมันอ้าบน้ำแว่าอะเฮ็ดนมจะโอเเะ มาฝากกับลุงกันอย่าลืมกดติดตามช่องแม่ปีนังพี่เอเว้นะคะเพื่อติดตามใจพวกเราด้วยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแตสุดยอดไปใช่